โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอผมหนึ่งคลิปกับน้านิก Armando นะครับ วันนี้ผมก็พามาตีปลาข้างทางนะครับ โดยใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์อยู่ฝั่งโน้น นะฮะ วันนี้ก็จะมาลอง test รีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับสำหรับ แอร์เกียร์บัคมีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ คือจริงๆมันต่างกันประมาณว่าสีนะครับ สี เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึงครับ หาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ นะครับต่างกันที่สีนะครับ ตัวนี้ สีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีลายใหม่ อ่าดูนะครับ แต่ทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดนะครับ ทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนกันที่ลายนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีเสียงลูกปืนในตัวนะครับตากล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับเดี๋ยวจะเขย่าเสียงให้ดู นะครับ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีเสียง ตัวนี้จะไม่มีเสียงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่มีเสียง นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เพิ่มฟังก์ชันออกมาให้เป็นทั้งมีปีกและมีเสียง เรา ขายอยู่สองตัวนะครับ คือตัวนี้กับตัวนี้ก็ยังตัวนี้ออกมาใหม่ก็ยังมีตัวนี้ขายอยู่นะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่มีเสียงนะครับ แล้วแต่นาชอบ แต่ตัวนี้มีเสียงก็จะดุดันนิดนึงนะครับ อันนี้ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แอร์เกียร์บัค นะครับ มีทั้งปีกมีทั้งเสียงนะครับ แล้วก็นะครับ <coughs> นี่ครับ วันนี้ผมจะใช้คัน แอร์เกียร์ Palette ลอก Fitech Cobra สาย Armando พี อี สอง นะครับ แล้วก็ Fluorocarbon ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Armando นะครับ สามสิบ ปอนด์นะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นหมายข้างทางนะครับ ก็จอดรถแล้วก็เดินเลาะเข้าห้วยมั่ง เป็นบ่อล้างมั่ง แล้วก็เป็น บ่อหมู่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้ำก็เริ่มแห้งไปเยอะนะครับ ก็มีน้ำตรงไหนก็ตีนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ แอร์เกียร์บัคมีเสียงนะครับ มีทั้งเสียง แล้วก็มีทั้งปีกฝาแดกแน่นอนนะครับ โอเค ไปไปดูกันนะครับว่าผลงานมันแค่ไหน ผ่านมันก็ยวบ มันมันไม่ได้กัดอะมัน จวบ บุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่นั่น นั่นน่ะเนี่ยปลาช่อนเนี่ย มันมันไม่กัดไปสิ ทำท่ากัดก็จะเอายากด้วยนะ โอ้โหผักเบิ่มเลยอ่ะ นั่นไง นั่นไง ลงได้ใหญ่ด้วย ลงทุนได้ใหญ่ด้วย บอกแล้วมันจะเอายาก <laughs> ตัวเดียวตื่นกันไปเลยทีเดียวเชียว บักมีเสียงครับบักมีเสียงบักมีเสียง นั่น บักมีเสียงบักมีเสียง บักมีเสียงครับบักมีเสียง บักมีเสียงบักมีเสียงนี่ไงทั้งมีปีกและมีเสียงครับ หมายคลองครับต้นอยู่อยู่ต้นคลองครับตรงนี้ บักมีเสียงครับขึ้นหลายที่เลยครับนี่ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวนะนะจะเข้าใจกันใหม่นิดนึงนะครับว่าอุ้ย ลูด คือตัวเนี้ยที่มีเสียงเนี่ยลายมันจะเป็นลายใหม่ นะครับลายมันจะเป็นลายใหม่ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเก่าตัวเก่าก่อน อันนี้ เนี่ยครับตัวเก่าจะเป็นสีปกติแบบนี้ ที่ไม่มีเสียงนะครับมันจะไม่มีเสียง สีปกติแบบนี้แต่ว่า ก็ยังยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้เพิ่มเสียงขึ้นมานะครับตัวใหม่เพิ่มเสียงขึ้นมาแต่ว่ายังมีขายทั้งสองตัวนะครับใครอยากได้มีเสียงก็ จะมี packing สีแดงๆนะครับแปะอยู่ว่ามีเสียงนะครับมีเสียงจะเป็นลายใหม่ นะครับตัวนี้จะมีเสียง นี่มีเสียงครับนี่ครับฝากไปด้วยครับทั้งมีปีกทั้งมีเสียงครับแอร์เกียร์บัค คุณฟับ อ่า ใช่ปลาช่อนเปล่าวะ มาแล้วบุ้ม อือหือ ไม่เอาอีกวิ่งมาแล้ว ลูกปลาลูกปลาลูกปลา บอกแล้วมีปีกก็มีเสียง มีปีกแล้วมีเสียงครับเรียกปลาได้ดีจริงๆ เป็นหมายคลองนะครับตรงนี้เป็นคลองออกไปนู่นนะครับเป็นหัวคลอง นี่ครับมีปีกมีเสียงครับ แอร์เกียร์บัคโฉมใหม่นะครับเวอร์ล่าสุดนะครับ ลายใหม่ด้วยนะครับทั้งมีปีกและมีเสียงนะครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับแอร์เกียร์บัคนะครับมีปีกมีเสียงสุดยอด ไม้เดียวเลย แอร์เกียร์บัคครับ เป็น เป็นห้วยที่เขาเก็บน้ำนะครับห้วยมันจะไหลไปจากตรงนู้นแต่ตอนนี้มันแห้ง เขาเก็บไว้ดูดขึ้นสระนะครับ แอร์เกียร์บัคครับตัวนี้ทั้งมีปีกทั้งมีเสียงตัวใหม่นะครับ ยอดนะครับ ทั้งมีปีกทั้งมีเสียงนะตัวเนี้ย สุดยอดเป็ดหนึ่งโอครับ เยี่ยมเหมือนเดิมครับ แค่ว่าตัวนี้จะเพิ่มเพิ่มความแรงเข้ามาหน่อยมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเข้ามาหน่อยนะครับ แอร์เกียร์บัคมีทั้งเสียงมีทั้งปีก นี่ครับคันที่ใช้วันนี้ก็เป็นแอร์เกียร์พาเลตสี่ท่อน โอเคครับแอร์เกียร์บัค นี่ปลาช่อน นั่น เห็นเลย เห็นเลยเห็นรอยตัวอยู่กัดเลยครับนี่ อันนี้เป็นคันห้วยข้ามมานะครับคันคลองเขาข้ามมาจากฝั่งโน้น นี่ครับ แอร์เกียร์บัคมีเสียงมีปีกมีเสียงตัวนี้ครับกินจมเขี้ยวเบ็ดหนึ่งโอนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับแอร์เกียร์บัคนะครับฝากด้วยครับมีทั้งปีกมีทั้งเสียง